สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปเดตข่าวสารทันเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็ข่าวให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ Sariyer ปล่อยคลิปการซ้อมของทีม ซึ่งเป็นคลิปที่มีบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่มีการซ้อมร่วมกับทีมแล้วนะครับ ก็ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลไทยของเราดีอกดีใจ รวมถึงลุ้นลงสนามในนัดที่จะพบกับ Vakifbank ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ชัชชุอรก็ได้ลงเล่นให้กับ Sariyer นะครับ แล้วก็เป็นตัวจริงบ้าง ตัวสำรองบ้างนะครับ ทุกนัดก็ได้อยู่ข้างสนามตลอดนะครับ แต่พอเจ้าตัวหายไปในนัดที่ผ่านมานะครับ สองนัด นัดแรกก็คือพบกับนูโรเฟอร์นะครับ ก็ ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลของเรานะครับ ตกใจเหมือนกันว่าชัชชุอรหายไปไหน ซึ่งทางต้นสังกัดเองนะครับ ก็ไม่ได้มาประกาศว่า ผู้เล่นบางคนหรือว่าผู้เล่นที่หายไปหายไปด้วยเหตุผลอะไรนะครับ แฟนวอลเลย์บอลเราก็ต่างๆต่างคนก็พยายามที่จะ หาสาเหตุนะครับว่าเอ๊ะชัชชุอรนี่หายไปไหน จนสุดท้ายนะครับก็ได้ทราบว่าน้องไม่สบายนะครับ ในเรื่องของการซ้อมร่างกายนะครับ ก็ทำให้หายไปถึงสองนัดเลยนะครับ แล้วก็นัดที่พบกับ ทางเฟเนบาเช่ก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้แฟนๆก็คงจะเข้าใจแล้วก็คงจะพร้อมที่จะเชียร์นะครับ หลังจากที่ทาง Sariyer เองมีการปล่อยคลิปการซ้อมของชัชชุอรมาในไม่กี่วันนี้ และสุดท้ายนะครับ เราก็คงจะได้เชียร์กัน ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าผู้เล่นอย่างชัชชุอรของเรานี้ก็เป็นผู้เล่นที่จะช่วยทีม แล้วก็ถือว่าเป็นตัวหลักให้กับทาง Sariyer ได้เลย ด้วยที่เกมที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นความต่างที่เกิดขึ้นของ Sariyer เหมือนกัน หากว่ามีชัชชุอรนะครับมาช่วยในเรื่องของเกมบุก แล้วก็ช่วยในเรื่องของเกมรับ เกมก็จะแปลงเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ และนัดที่จะพบกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็เป็นนัดที่จะเจอกับ Vakifbank นะครับ ซึ่งชัชชุอรเองก็เคยเล่นให้กับ Sariyer นัดพบ Vakifbank นะครับ แต่ตอนนั้นก็ซ้อมกับทีมได้น้อยนะครับ ตอนนี้ความคล่องตัวความเข้ากับทีมก็มีมากแล้วนะครับ เพราะอยู่กับ Sariyer มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้ว ก็คิดว่านัดนี้น่าจะเข้มข้นแล้วก็น่าจะโชว์ฟอร์มเดือดเหมือนกันนะครับสำหรับนัดนี้นะครับเราก็ทราบอยู่แล้วว่าวากิฟนะครับเป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็มีผู้เล่นที่เล่นได้ครบเครื่องจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็การเชียร์ในวันอาทิตย์นี้ก็คงจะเน้นไปเรื่องของความมัน แล้วก็เน้นไปเรื่องของผู้เล่นไทยของเราโชว์ศักยภาพที่แฟนๆอยากเห็นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูคลิปสั้นๆที่ชัชชุอรมีการซ้อมให้กับทาง Sariyer วันที่ Sariyer ปล่อยคลิปมานะครับ ก็มีการซ้อมในเรื่องของเกมรับนะครับ ซึ่ง ตรงนี้แฟนๆก็คงจะดีอกดีใจพอสมควรนะครับ หลังจากเห็นภาพคลิปการปล่อยของ Sariyer มา หลังๆนี้ Sariyer ก็มีการปล่อยภาพนักกีฬามากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ